สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องบัวขวัญก็มาเปิดหมวกที่ตลาดนัดวัดคลองตันเด้อจ้า นี่เป็นตลาดคลองถมเลย มื้อนี้นี่พาครูวินดวงนี้เด้อจ้า พิณสองคอมาออกงานเทื่อแรกเด้อจ้า มาเปิดหมวกมื้อแรกเด้อจ้า
โชคๆ มันๆ เด้อจ้า
ตอนนี้อยู่โบสถ์เด้อจ้า เป็นโบสถ์วัดคลองตัน งามๆ จ้ะ
ไปได้ละ
ไปละ ขอพรหลวงพ่อในอุโบสถก่อนเด้อจ้า
เรียบร้อยยังลูก สาธุ ไป
นี่โชคๆ มันๆ เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ